ผมชื่อนายกฤษดาเดือนวงศ์
ผมนายณัฐนันท์แสนลา
ผมนายชัยมงคล บุญเฉลียว
วันนี้พวกเราจะมา อธิบายการใช้เวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ครับ เอา
ขั้นตอนการใช้เวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ หนึ่ง นำเวอร์เนียร์ไปวัด กับวัตถุที่ต้องการโดยสังเกตว่าขีดศูนย์ของสเกลเวอร์เนียร์เลยขีดศูนย์สเกลหลักมากี่ช่อง จากนั้นหาเศษความยาวที่เกินไปอีกเล็กน้อย ขั้นตอนที่สอง อ่านค่าผลวัดที่สเกลหลัก สังเกตที่ตำแหน่งขีดศูนย์ด้านล่างของเวอร์เนียร์สเกลว่าตรงกับช่วงไหนของขีดสเกลหลักด้านบน
สำหรับข้อควรระวัง การใช้เวอร์เนียร์คาลิปเปอร์หนึ่งต้องทำความสะอาดและลบ คมชิ้นงานก่อนใช้เครื่อง มือวัดทุกครั้งสองตรวจสอบความสมบูรณ์ของ ปาก เวอร์เนียร์ก่อน